ปฏิบัติการของอิสราเอลล่าสุดเมื่อวาน ถล่มยับเป้าหมาย สามร้อยยี่สิบ จุดทั่วฉนวนกาซาแล้วไม่เฉพาะทางเหนือหรือตอนกลางลงไปทางใต้ด้วยครับท่านผู้ชมไหม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อวานนี้ถล่มเป้าหมายไป สามร้อยยี่สิบ จุดนะคะ สามารถทำลายล้างอุโมงค์ใต้ดินลับ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นที่หลบซ่อนของกลุ่มฮามาส รวมไปถึงถล่มศูนย์บัญชาการกลุ่มฮามาสและสถานที่ต่างๆค่ะ
ภาพนี้คือภาพที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่วิดีโอล็อกเป้าและถล่มทางอากาศอย่างดุเดือดกระจายไปในหลายพื้นที่ของฉนวนกาซาโดยเฉพาะกาซาซิตี้ โอ้โห ขณะที่โลกอาหรับและอีกหลายชาติวิงวอนให้อิสราเอลหยุดยั้งปฏิบัติการในฉนวนกาซาเพราะเกรงว่าจะเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สหรัฐกับพันธมิตรตะวันตกซึ่งประกอบด้วยสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีและแคนาดา ออกแถลงการร่วมกันหนุนอิสราเอลแต่ระบุว่าต้องปกป้องพลเรือน
แถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่โจไบเดนผู้นำสหรัฐหารือทางโทรศัพท์กับผู้นำสหราชอาณาจักรค่ะแล้วก็ประเทศอื่นๆโดยผู้นำทั้งหกชาติมีมติร่วมกันเน้นย้ำสนับสนุนอิสราเอลและสิทธิอันพึงมีในการป้องกันตัวเองจากการก่อการร้ายแต่ในแถลงการก็เรียกร้องให้อิสราเอลปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเพื่อลดความสูญเสียนะคะ
ขณะที่อิสราเอลก็ยังย้ำเหตุผล แล้วก็เผยแพร่ภาพวิดีโอเพื่อแสดงให้เห็นว่ามีความจำเป็นต้องจัดการกับฮามาสเมื่อวานนี้เปิดให้สื่อจากทั่วโลกเข้าชมคลิปวิดีโอที่ยึดมาได้เป็นเหตุการณ์หลายช่วงปฏิบัติการซึ่งอิสราเอลระบุว่าแสนจะโหดร้ายเมื่อวันที่เจ็ดตุลาที่ฮามาสบุกเข้ามา นี่เป็นภาพตัวอย่างที่เปิดให้สื่อดูเนี่ยท่านผู้ชม
ความยาว สี่สิบสาม นาทีนะคะ
หนึ่งในเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มฮามาสตั้งด่านสกัดริมถนนแล้วยิงเข้าใส่รถคันที่ติดกล้องอยู่กระทั่งกระจกแตกรถต้องจอด
แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้ชะตากรรมของเจ้าของรถคันนี้เพราะเป็นรถพลเรือนนะคะเนี่ยค่ะ
ขณะเดียวกันภาพจากกล้องติดหมวกของนักรบฮามาสเอง
เป็นภาพขณะที่มีรถยนต์คันหนึ่งผ่านและนักรบฮามาสก็รัวยิงเข้าใส่รถคันนี้